ครับขอบคุณมายังนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองท่าตูมนะครับ นางชนมณี จารุธนิกุลนะครับกราบขอบพระคุณท่านด้วย นี่เรามาแต่เช้ายังไม่เห็นเลยหรือว่าเราไม่เดินไปหาท่าน
ท่านนั่งช้างอยู่เมื่อเช้านี่
เมื่อ เมื่อหลายเดือนก่อนนะครับต้นปีก็
พุ่นแล้วครับเรือหงฟ้ามหาราชครับอยู่ร่องน้ำแดงครับฝีพายชะกาจกันครับนักสู้พันข้าวเหนียวแห่งบ้านดงแดงอำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษครับ
เดี๋ยวสิว่าเที่ยวนี้เจ้าแม่ธรรมเนียมจะมีแต้มกลับติดไม้ติดมือกลับบ้าน
ครับออก มาแล้ว
มาแล้วจะเที่ยวนี้ช่วงเที่ยงพักเที่ยงถือว่าข้าวเอารับประทานอาหารกลางวันไปข้าวน่าจะเลี้ยงเม็ดนะทุกทุกทุกคนเอาหัวหงฟ้ามหาราชจ่าเดียมมาด้วยท้องน้ำที่ยืนแดงอยู่ฝั่งนี้จากอำเภอราศีสไลดูด้วยว่าราศีสไลจัดการแข่งขันในเดือนหน้าวันที่เก้าที่สิบและต่อด้วยวันที่สิบเอ็ดเลยเอาละเที่ยวนี้หงฟ้ามหาราชจะทำได้ไม่นอนร่องน้ำสีแดงแต่ว่าจะไม่ทำเนียมแปดเก้าจากบ้านไผ่บึงนครจังหวัดร้อยเอ็ดเที่ยวนี้ตีหมดตีเบียดตีคู่ตีตีต่างคนต่างจ้วงต่างคนต่างเจ้าดูแล้วว่าหงฟ้าหนีแล้วนะจ้าจะบอกให้
เอาละไว้หนีได้หนีไปหนีได้หนีไปในขณะที่เจ้าแม่ทำเนียมเจ้าแม่ทำเนียมดูซิว่าเรือดังเรือดีจากเมืองร้อยเงินเมืองร้อยในเมืองของสมเด็จประตูเมืองงามเรือน้ำพระสุขใหญ่เอาละไว้จะทำยังไงในเมื่อทะเลหงฟ้ามหาราชฝีพายสกัดการดูซิว่านักสู้พันข้าวเหนียวแห่งลงแม่น้ำมูลจากบ้านดงแดงอำเภอราศีสไลจังหวัดสกศรีสะเกษดูซิว่าต่างคนต่างอัดต่างคนต่างคนต่างคนต่างบทต่างคนต่างเสียบต่างคนต่างเสียบต่างคนต่างสีต่างคนต่างหนีน้ำกระจุยกระจายแล้ว
ครับตอนนี้กระจายเรือหงฟ้ามหาราชขุนมาเรื่อยๆแล้วก็จ่าเหลี่ยมจ่าเหลี่ยมเฮ้ยสบายแล้วไม่เล่นมันจะแม่อาจารย์เตรียมกันสมการการเกินสมการการเกินแล้วก็ดังผู้ใหญ่สวนจะทำได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้ก็ต้องสู้เจ้าแม่ธรรมเนียมแปดเก้าเรามาเชียร์เขาต้องสู้ให้ถึงเส้นชัยแต่ว่าจะเรียมหัวหงฟ้ามหาราชเปิดท้ายแบบสบายสบายแม่จ๋าเขาเขาจ้วงดาวสาวชาติไปเรื่อยๆลักษณะแบบนี้แล้วก็วางท้ายไปให้หงฟ้ามหาราชหนีเข้าเส้นชัย
ขับเรือเข้า เส้นชัยบนรูน้ำเงินลงวัด แล้วก็ธงแดงชี้โดยก็เป็นว่า เรือที่อยู่ร่องน้ำแดงครับ หงฟ้ามหาราชเป็นเรือชนะครับเที่ยวนี้
ครับเที่ยวต่อไป นี่แหละเรือลุ่มแม่น้ำมูลทั้งสองลำเจอกันทุกปีทุกปี
ครับ
ล่องน้ำสีแดงเทพนารายณ์จากบ้านโนนแดง ล่องน้ำสีน้ำเงินเทพบัลลังก์ทองจากบ้านบัลลังก์ ล่องน้ำสีน้ำเงินครับพี่น้อง